ไปเลย ไปเลย
พี่ถอยพี่
ไปเลย ถึงแล้วครับลูกๆถึงบ้าน
บ้านใหม่บ้านใหม่
พ่อบ้านแม่แล้วนะครับ
ถึงบ้านนาสว่างแล้วลูกถึงบ้านพ่อสว่างแล้ว
พนาสว่าง เจอฝนตลอดทาง
ไปถึงเย็นเป็นสุข
วันนี้มาที่ บ้านโป่งราชบุรีครับ นกจากพาทริกมงคลฟาร์มนะครับ นกกระจอกเทศของคุณเอ๋พจนา มาส่ง นะครับ ตอนนี้อุ้มเลย
ให้ข้ามให้คูณเด้อ
อุ้มมาแล้ว
มาลูกมา
มาอีกตัว
นี่
ตัวเล็กน่ารัก
มาแล
นี่ดิ
้ ว
ถ่าย
อ่า
ใส่อะไรมา
อุ้มมาเลย
ออก
นี่ตัวใหญ่
คนงามเหรอเนี่ยพี่
ตื่นตื่น
ใช่
คนงาม
ตื่น
คนงาม
สวยนี่ครับวิธีการเอาลงนะครั้บ
เอ ยสวยมากแล้ว
ลงแบบนี้ครับถ้าตัวใหญ่ก็จะอุ้มได้อุ้มได้
โอ้ยัง
ต้องลูกพี่ไม่ต้อง
มาอีกหนึ่งตัวครับนี่ครับ มาแล้ว
แล้ว
ค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวที่สี
อุ้ยมองแล้วสวัสดีค่ะ
่
โดนฝนน่ะ
สวัสดีค่ะ
โดนฝนมาแมม
สยายปีกด้วยดู
โอ้ โหมันจะไม่สบายไหมเนี่ย
เมื่อยเลย
<laughs> ดูสยายปีกด้วย
มาแล้วครับ
เยอะ
จากพาทริกมงคลฟาร์มนะครับของคุณเอ๋พจนาส่งที่
ตัวเนี้ยเก่งเลยนะตัวกลางนะเนี่ย
บ้านโป่งราชบุรีนะครับ ตอนนี้
อืม
ส่งลูกค้าเรียบร้อยครับนี่สวยมาก
อยู่บ้านใหม่อยู่บ้าน
เดี๋ยว
แน่ลำแพน
ใหม่
ก็พากใส่เอา
แล้วลำแพนแล้วเอ้ยนั่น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 
เรียบร้อยครับ
เห็นหมา
โอเคครับ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนเพจ
เปียก ตัวเปียกเลยโดนฝน
พี่น้องชาวทวิตเตอร์เราครับผม ครับ
มาลูกมาสวัสดีค่ะ
อ่า
ไปกับแม่ลูก